ไหม
โอ้ยนะครับบังครับ
ได้ละไป
เดี๋ยวมามา
ใส่
คำแรกครับ
คำ
ครับบังครับ บังได้ครับเนาะ จาน
ครับ
บอกพ่อออกไปใส่
เฮ้ยจักเลยครับ
ฮะ ฮะ
พี่
มันคือว่ามันออกไปเป็นเหลี่ยมงวดก่อน
เฮ้ยจัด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 โอ้โห
เฮ้ย โอ้ย
ห่วยมันยังบัดเนี่ย
มาใส่ลูก
เออ
มาพ่อ
ฮะ
มาพ่อ
เอามาข้อ
แม่นพ่อ
ปอด
ใส่ใส่ใส่
นี่พ่อ
ใส่ใส่ใส่พี่น้องปอด
ว้าว
มาข้อมาได้ใส่โล
อืมอืม
คือเอาคือเอามาหน่อยแท้เออ
พ่อ
ฮะ
มีเท่านี้
มันมีเท่านี้บ่
มีคนนั่งพูดเหรอ
ใส่โคตรในโพดมันตี
แม่นพ่อพ่อพ่อ
พี่น้องครับพูดพี่น้องครับผม
พ่อ
ฮะ
รักมากจะปากรักมากเมื่อกี้
เออพ่อเสื้อเรื่องรักไม่ดอกพี่น้องพอดีละพ่อกันได้ประกอบหน้ามาอยู่
ใช่ครับ
สามสี่หน่วยเข้าจันพอง
ครับครับ
พี่น้องครับ ไปเข้าได้เวลาได้บาทนี่
เฮ็ดจังไดพี่
ว้ายแก้วพี่น้องแก้วเข้าบาทนี่กัน
โอ้
เฮ็ดเก่าตัวเฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบาเฮ็ดเฮ็ดแบบเฮ็ดบาปนะ
เฮ็ด
ผมจะมาเฮ็ดบาปไปไหน
ยังเหรอ
เฮ็ดบาปถ้ายุโรปไปแล้ว
เฮ็ดบา
พี่น้องเขาได้ตั้งดินตั้งแดนแล้ว
โอ้มันยำเลิกๆครับ
โอ้ยสดบักคอใส่น้ำแก้วปลาแดกมันก็แซ่บเท่านั้นเนาะ
โอ้ใช่เฮ็ดแก้วพี่
แม่นเฮ็ดแก้วมาแซ่บๆพี่น้องเอ้ยถูกใจได้การกันแน่นอนกับหมักคอบ้านเรา
มาขอ
พี่น้องครับเบิ่งครับเด้อเรื่องแดง
เขาจะไทยเพิ่นมายังครับ
ๆ มาคอแลนจังระบุ
มาขอเล่น
พี่น้องครับ
เฮ็ดเฮ็ดจัง
เอาเอาหำอย่ามาหลดไอ้ไอ้เอาเอาไอ้กินทอดเปลือกหมดดิเปลือกมันสมนะเปลือกมะขอมินิเป็นยา
แม่บ่
ระบายท้องผูก
ท้องท้องผูก
ท้องผู้
กินหนึ่งลูก
อืม
ตดดังแป๊ด
แป๊ด
พายแป๊
กินสองลูกแป๊ดแป๊ด
โอ้กินสามลูก
กินสามลูก
รั่วเลย แตก
ตดตอนนะฮะไปไปเฮ็ดแก้วเฮ็ดแก้ว
ครับครับครับเดี๋ยวเฮ็ดแก้วครับ
ครับผม สำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มกูบาลพระตำหนักคู่พานคู่เมืองงามเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเผิงสวยสุดซึ้งสาวภูไทยที่มั่นในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องมนุษย์ชาวจังหวัดสกลนครต้อนรับคำตอนพี่น้องฟังไปไอ้ซึ่งยิ่งเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเสียงเพ้วเมืองสกลนครสบายดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
จันป่องและพอพี่น้องครับวันนี้มีโอกาสเท่าหลังจากที่กลับมาจากฝั่งเล่าว
ครับ
กะได้กลับมาบ้านพี่น้องครับมีเวลาหลายเดือนจันป่อง
แม่นครับ
อีกสองสามมื้อก็จะไปอีกแล้ว
ครับ
ลงไปทางบนเล่าวไต่บ่ดอัตตปือเมืองโขงปากเซ่
อ๋อครับ
นะครับไปสารวันไปหลายหม่องพาจันป่องไปเที่ยวพักผ่อนต่างไทยงาน
ครับ
อ่าอยากไปซึมซับวัฒนธรรมแบบดังเดิมบ้านเฮาเนาะที่
ครับผม
อยู่ทางฝั่งลาวนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ผมวันนี้ครับ วิทยากาศพ่ออบีได้ไปรักมาแข่ง
บักข้อครับบักแข้งได้โอ้ย
มาขอมาเอาจาน
ครับ
เจ้าคือบ่ใส่อัน มันบ่แซ่บได้แบบนี้
แบบ
มันต้องใส่น้ำปลาแดกนะเมีย
ผมมักแก้วผงไหม
แก้วผง
ครับ
บ่ได้
ฮะบ่ได้
มันต้องใส่แก้วแบบนี้นี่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 พี่น้องครับ
ใช่ใช่ อย่างไรโอ้
กับความแซ่บความนัวของน้องสลาผมน้ำปลาร้าสาวพินพี่น้องติดต่อได้ที่เพจน้ำปลาร้าสาวพินพี่น้องเด้อต้องการกล้วยจงกล้วยจับหม้อไฟทั้งไม่หม้อไฟทั้งเป็นซ่องนะครับสามสิบห้าสามสิบห้าบาทสามสามห่อร้อย
อืม อม ครับ ครับ ครับ
ปลาร้าคือกันพี่น้องครับแซ่บคักแซ่บแน่บ่แซ่บแซ่บเดียวบ่โฆษณาโดดมานี่ครับของน้องสลาเจ้าของกับน้ำปลาร้าสาวพินแซ่บนัวครัวอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับลองนะพี่น้องเด้อสนใจสั่งที่เพจน้ำปลาร้าสาวพินพินแม่อากาศนอนนอหนูเลย
อืม ครับ อืม โอ้ครับ
พอแม่อากาศพ่อพานแม่กระหนูสาวพินได้นะครับกับกล้วยกล้วยกล้วยจับเบาเอ็ก
ครับ ครับ
นะครับผมนะครับก๋วยจับยวนเบาเอ็กพี่น้องครับผมเอาจัดป๊อก
ครับ ครับ
เจ้าใส่ก่อน
โอ้อันนั้นปลาแดก
บอไอ้เดี๋ยวเลย
อันนี้ใส่ก้อนได้บ่
แมนมาสดพี่น้องกินลาสีเลยลาสีเลย พี่น้องครับนี่คือประกอบน้ำจากสวนครับพี่น้องเอ้ยนะฮะ
อืมนี่
นี่
ลงไป
เราจะสดกันแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ลงไป
ห่วย
มันหยังล่ะพี่ขึ้นมา
เอาเซ็ตน้ำลายน้ำลายเซ็ตออกแล้วเซ็ตออกเนี่ย
นั่งนั่งมาเถอะ
พี่น้องครับ เอ้ยประกอบน้ำพี่น้องครับในพนันมี
บักกอกน้ำสูก็บอกคอเพิ่งบัดเนี่ย
แม่นครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเราจะสดกันนะฮะ ทักทายพี่น้องของไป เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องของไป เอฟ ซี ทุกหม่องบอลได้พี่น้องเด้อนะครับหลายมวลที่ท่านนะครับทักทายส่วนมากเลยผมดีใจได้จันป่อง
ครับ
พี่น้องครับผมไปทั้งลาวพี่น้อง เอฟ ซี เมืองลาวพี่น้องเฮา
ครับ
นิสัยพี่น้องข้างคนลาวเพิ่นเพิ่นเป็นคนเกรงใจตัว
โอ้ครับ
เห็นเฮานี่เพิ่นก็บ่ค่อยอยากทักเด้สุดท้ายเพิ่นทักแชทมาไอ้เส้นเพียวเห็นเจ้าเด้อถ่ายรูปเฮานะ
ครับ
เออขอบคุณพี่น้องของฝ่ายลาวครับพี่น้องครับผมนะบ่เป็นพี่น้องครับเห็นกันทักทายกันเลยพี่น้องครับผมแห่งอยากพี่น้องทักทายสิได้ฮู้ว่าพี่น้องฟังฝ่ายเฮาอยู่ไสแน่เมืองไหนแขวงเด้อนะพี่น้องครับฮักกันแพงกันพี่น้องครับนะบ้านไทยกับลาวบ้านพี่บ้านน้องเนิ่มนะครับฮักแพงกัน
ครับ
ห่วยกินก้อนบ่เราเอา ฮะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะพี่น้องเด้อนะครับกับเรื่องราวของความแสบความนัวเร็วๆนี้
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องพระนำกับเรื่องราวของ เนื้อโคขุนพลยังคำ
โอ้ครับ
เร็วๆนี้นะฮะเราจะไปสร้างเมืองเล็กๆพี่น้องครับน้อยๆเพื่อที่จะเห็นความแสบความนัวพี่น้องระเบิงกับคนสร้างเมืองเซียงเพ้วโคขุนพลยังคำบุรี
ครับ อืม
เร็วเร็วนี้ที่ตัวเมืองสกลนครสิเปิดมุมใดแก่ใดพี่น้องก็ติดตามกัน
ครับ
มาแสบมานัวน้ำกันกับโคขุนพลยางคำนะครับคนสร้างเมืองเซียงเพ้วโคขุนพลยางคำบุรีและกะและเรื่องนี้ที่จะเปิดกับเมืองพันนาบุรีนะครับบ้านพันนาตำบลพันนาอำเภอสว่างดินจังหวัดสกลนครพี่น้องเด้อครับมามวนมาเสือนมาตุ่มร่วมกันกับหมองแสบนัวกับเมืองพันนาบุรีและก็อีกที่หนึ่ง
พันนาบุรีครับ ครับครับ
กำลังจะสร้างกำลังจะเปิดเร็วนี้กับโฉมใหม่ของความแสบนัวกับคนสร้างเมืองคีตะกวีบุรี
โอ้ โอ้ ครับ อืม
คนสร้างเมืองคีตะกวีบุรีดนตรีสี่ภาคที่อำเภอเมืองอุดรธานีพี่น้องครับ
ตีสี่พระ ครับ อือหือ
คนสร้างเมืองคีตะกวีบุรีอุดรธานีเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับผมและกะคนสร้างเมืองเลยบุรีที่เมืองเลยนะพี่น้องเด้อเส้นเมืองเลยไปเชียงคานครับ
ครับ ครับ
เรียบร้อยพี่น้องครับยังยังจะนี่
ฮะ
มันอย่าพึ่งมันมาทันแซ่บ
เอา เฮ็ดจังไดฉันบัดนี้
มันอยากแซ่บต้องแบบนี้พี่น้องครับนี่คือน้ำปลาร้าสาวพินโอ้โห
แบบใดพี่ อืม
พี่น้องครับเบิ้งครับนี่
จังไดบัดนี้
แกะใหม่เลยนะครับโอ้ลืมสลาวเขาต้องสลาวก่อนเขาต้องสลาวก่อน
โอ้สะเรา โอ้
อืมไม่เป็นตะกอนแน่นอนพี่น้อง
ครับ
ครับผมแต่ก่อนสลาวไปความเข่ากันพี่น้องครับเบิ้งครับพี่น้องครับ
แม่
โอ้โห
โอ้โห
พี่น้องครับเบิ้งครับผม
แค่เปิดขวดก็หอมเลยไหม
แค่เปิดขวดของพี่น้องครับ
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้ำลายมันไหลถ่ายเลยพี่
ครับเบิ้งครับพี่น้องครับมาดูใกล้ๆครับมือกล้องครับ
โอ้ย
มืดบ่พวกมือกล้อง
พอดีครับ
พอดี
หันหันมืดกับเพิ่มแสงเด้อบักหลาเด้อ
โอ้
เปิดแพทเปิดแพท
เปิดแฟลชครับ
เออเปิดแฟลช
แซดแซด
นะครับ
ซิมก่อนได้อยู่บ่ครับ
อ่าสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตั้งมือกล้องกินก่อน
โอ้
เออพี่น้องครับเบิ้งครับอันนี้คือมะกอกน้ำ
บักกอกน้ำ
น้ำ
มะกอกน้ำกับ
กับบักคอ
มะข้อน้ำ
เออบักคอน้ำหมอแม่นเลย
ว่าบักคอพ่น
บักคอพ่น
พอพอพอข้อรัก
ไม่ยังลูก
บักบัก
ถ้าบอกน้ำตามมา
ฮะ
มะคอรัก
เออถือถือถือมาคอรัก
มะข้อรักมา
มาคอรัก
มึงก็บอกให้ไปแต่ฮักแค่
โอ้ยเอาไม่ดู
ปันบักสักที่แต่ตำ
ว่าจังไดพี่
ข้อรักมา
อือ
อืม
ครับ
ดังก๊อบก๊อบได้ไหม
ดูยนะครับบังครับ
ได้ละไป
เดี๋ยวมามา
ใส่
คำแรกครับ
คำแรกให้
มาเนื้อกล่อง
อืมอย่าถอยหนีแล้วไปดิ
มา จะสดไหม
จะสุด โอ้
ครับต่อไปครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม อ่ะเอ้ย
เด็กหน่อยเพิ่งกิน
สีลงย่ำได้ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นะครับฟังครับ นะครับครับ ฟังได้ครับเนาะ
ไป ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมามามา นะครับเบิ้งครับเข้านี่ครับนะครับเบิ้งครับ
ได้ ได้ไป
เอาเลยป่ะนี่
ย่องได้บ่ไปเนี่ย
นะครับนะครับมาครอบครอบ
พอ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 ขึ้นตรงไงเด้อ
ตัวว่างาโอ้ยว่างาพองขึ้นมากินดอก
โอ้ย
ตักตักพอแห้งเลย มันจะบังไหม
ฮะ ขอบคุณครับ
เบี้ย
ครับ
ไม่แรงมึงเปล่าพอเลยเด้อ
อย่า
แม่ของน้ำ
โอ้
นอนหนังเริ่มแรง น้องครับบางไกลครับพี่น้องไม่ใกล้
อืม
นี่คือหมักแข้ง
มาคอ
หมักคอ
โอ้ย อืม ไปละ
เจ้าก่อนก่อนหน่อยหน่อย
ครับครับครับมาตั้งไหน
ลองทำน้ำน้ำ
อ๋อ
เย็ดโดนได้มันไม่ดีมันจะเป็นโรคไตแต่มันแสบ
อืม ครับ
ปลาร้าไม่เค็มมากนะสุดยอด แต่ก่อนหน่อยข่อยอื่นในตัว
อืม
แม่ก็ตีข่อยอย่างเดียวมันก็น่าจะแตกบ้าแล้วว่ะ
ครับ
มันไทยบอกอีกพอ
อืม
ไทยบอกแล้วก็มือจกออกไปมันก็บอก
อืมเดินไป
ไปหาหมอออกมาเลย
เดี๋ยวพอ
ที่หัวเรื่องไหน
ไปไงพี่
สวรรค์ สวรรค์จอเหล็ก
เออ
เงี้ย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 จนออกแสง
นี่ตะวันแย่เขาเลยแซงเด้อโอ้
กดเงี้ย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 
ปาดมันสะสม
จนออกแสง
แสดงว่ามันแข็งแห้ง
แข็งแข็งอยากกินได้มันเนี่ย
อืม อืม
เนี่ย
อืม
เฮ้ยมึงดีกว่าเนาะ
อืม
คนกินไปหาหน่วยเมื่อกี้คือเหลือสี่หนึ่ง
เอาอีกครั้งยังไง อืม
ดงดะ
ดงไปอ่ะ
ดงเดว
ดงไปเลย
ดงเดวบ้านดอก
อืม
เนาะ
อืม
อืม น้อง อืม
บักกอกก็มีน้อยเนาะ
อืม
มองมันสิแซ่บไหม
หายัง
หาห่อครับ ฮะมันดังตับตับตับคือห่อนี่ไหม
หาหาเรียกกับเตือเครื่องบินมาล่ะ
อ่าตับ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 
บี้มึงอะไรมาน้ำไม่พอนะ
อืม อืม
เร็วๆ
เร็วๆแล้วมันจี
พี่น้อง
มาลงดูแต่ห่อนี่
เป็ด เย็ดเจียวไอ้เป็ดตะลาว
ฮะ อันบ่เผ็ดบ่สวงบ่แซ่บเลยเพต้องเผ็ดเผ็ด เออไอ้ถ้าก็แปลกเนาะ
เมียง เมียง
เผ็ดธรรมดาได้หน่อยมันเศร้าเลย
เออพวกไงเด้
แห้งกินแห้งไปบ่ายแห้งเผ็ดแห้งกิน โอ้บ่จักความเลยผู้ใหญ่นะ อืม ต้องสดน้ำได้หลาย อืม
ข้าพเลี้ยงเด้อดอลลาร์เด้อ
อืม
อืมครับผม พี่น้องเอฟซีมึงหนอกว่า
อืม
โอ้ยหาอุปพลมึงก็บักฮาเสียงเพียวเอ้ยบักฮาป่องมานะ
เฮ็ดอีกแล้ว
ชุบเป็นบ้าบ่วะ
ไม่หยังอ่ะ
อ้นเอฟซีมึงหนอกจม
อืม
ไม่ไหวกูเบิ่งตอนตีสี่ตีห้าบ้านกู
จะหาอะไรกิน
กูจะหาบักกอที่ไหนมากินเมืองนอกอยู่เยอรมันยุโรปฮอนฮอนฮอนแลนด์หมด
อืม ครับ
กินเมื่อไหร่ได้เนี่ยนี่พี่ออกพี่ออกกับพี่จอยเอ้ยขอกระยางว่าตายเลยอยู่พุทธังสกุลการ
ครับ
นะครับมาเอาอ้ำหนึ่งสอง ปรากฏว่าเฮ้ยหาสื่อเส้นน้องมากินเนาะ
อ๋อ
มีกินอืม
อืม
มันกินยาก
ครับ
นะครับ
อืม ฮะ ไม่ยัง
เปิดเวลาเปิด
ไปไหนพ่อพ่อเพชรพ่อเพชร
นี่มึงใส่ปากกัด เอา ขอบคุณน้ำดื่มคอปบ้าคิงคอปบ้ากัวเอาเปล่าละ มาพี่น้องมา น้องเมืองหนองคนบอกโอ้ยพี่น้องอ๋อนึกอ้ำนึกสะอ้ำ แต่ว่าบัดเนี่ยหันมามีกินมากทั้งสิกินอยู่ใส่นะ
อืม เพิ่นยังสิให้ได้ตอนนี้ล่ะสิกินก็กินท้อแล้วว่าจะมันรอจะมันให้ยากมันเออ
เฮ้ย ไปน้องมาเอาหนึ่งสอง
อื
อืม
ม
อืม
นับอยู่บ่พี่บ่หันจังไหน
หรือนี่ว่ายังไง พ่อ
อืม
พ่อพ่อมัน เย่แค่แปดหน่วยเรากิน
อืม
แค่แปดหน่วย
กินได้หน่อยพี่น้องครับในบักข้อนี่
อืม
เฮ็ดได้หน่อยเฮ็ดตุ้มหูเท่าละ
อืม
เฮ็ดตุ้มดอก
จุ่ม
อืม
เฮ็ดเฮ็ดแบบไหนพี่ช่วยเลยไอ้ช่วยไหนไม่เฮ็ด
กัดในมันทางในมันจะมีมันจะมีใส่ในมัน
มันใส่ใน
เป็นตุ้มหูเออเอาแกะดูจัดบอกให้ดู เฮ็ดอะไรเฮ็ด อืม นะครับมาดูจันป่องนะจะทำแมน
จัดนี้เนาะ
อืม
เออ
การแห้งแตกเด้อ
ดี
นี่การทำตุ้มดอก มาขอจะในนี่ขอจะขอจะล้างออกให้เบิ่ง นะครับมาการเรียนแบบก้นมันเท่าเขาสารตะเกียบมันมีตุ่มหูเนาะพี่น้องเนาะนี่เขาเอาในมันนี่พี่น้อง
ครับ
นี่การในมัน นี่เขาน้อง
การแห้งก็แตก
จานขอเสียเสียเด้อ
เฮ้ยครับ
ขอซักก็ดอกเสียเฮ้ยบัก
โอ้ยไม้จะมากินน้ำอยู่นี่โอ้ยตกใจเว้ย
นะครับนี่ครับ นี่ โอ้ยมันแตก เจ้าเจ้าอ่ะ มามาพี่น้องมา อืมมื้อแรกนี่ว่าต้องเบ่งหรอกมื้อแรกพวดโดน อืมก็
เศษห้อยมัน
ขอบคุณน้ำดื่ม เค ซี จี King ครับบ้าโกเจริญเจริญคอนกรีตนะฮะ
เนี่ยอ้ายมันก็บ่ห่วงไงมันก็เป็ดแต่
เอาใกล้ๆบักละไม่รู้ เฮ้ย
มันก็ติบๆหน่อยเถอะ
นี่นี่มันจะมีมันจะมีล็อกอยู่นะนี่นี่ตามหลักมันเห็นบ่นี่ล็อกกลางข้างบนล็อกล็อกมันนี่
อ๋อ
นี่มันจะล็อกพี่น้องกันดูมันนี่นี่คือล็อกของมัน
มันก็หูได้พี่เลย
นี่นี่ อีตัวอาจารย์
แม่น
นี่มันจะมีล็อกของมันนี่
เพราะว่าส่วนมากลึกในลงเลย
นี่พี่น้องครับคือล็อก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 มันคือมันมีสารธรรมชาติอยู่แล้วพี่น้องนี่
ครับ
ล็อก พี่น้องอาจจะบ่เห็นหูพี่น้องเด้อเดี๋ยว มันแก้นี่เบิ่ง มาของอ่อนอยู่
เนี่ยร้อนเกียร์
เนี่ยอ่ะที่พี่น้องของเราเนี่ยมันออกเอาต้องมาได้หัววางกันนี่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 
อ๋อที่ไม่ล็อกกลางมัน
มันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วพี่น้องนี่มันล็อกของมันอยู่แล้วเขาบ่ได้เขาบ่ได้ยึดเลยพี่น้องนี่นี่ปุ๊บนี่
เป็นธรรมดาของมันเลย
ปุ๊บนี่อ่ะ
ครับ
ดูนะฮะ นี่ปุ๊บแต่หน่อยมากกับเฮ็ดตรงซี่
จังได้พี่บัด
เนี่ยเฮ็ดตุ้มหูเฮ็ดตุ้มดอก
ตุ่มดับ
มาพี่เอาหัวนี่นี่วัยรุ่นนะฮะนี่
เฮ็ดเป็นคือวัยรุ่น
แมนยัง
เออจังได้บ่ทัน
เออพ่อมึงถือกูตั้งใจอยู่หูมานี่น้องครับ โอ้
โอ้ยมันบ่ได้จ่อหูดอก
เบิ่งเลยนะอีห่านี่
เนี่ย
ห้องหาพองสิพองจะเมียไหมบ่
เพราะว่ามันก็นั่งอยู่ข้างเพราะว่ามันก็นั่งอยู่ข้างอยู่
เห็นบ่นี่เท่วะพี่น้อง
โอ้
โอ้ย นี่คือตุ้มดอกนะฮะ
อืม
อุ้ยยุ่งแม่งมันตัวใหญ่แท้วันเบิ่งหัวเบิ่งดีเบิ่งดีหันหน้าหันหัวมานี่คือตุ้มดอกตุ้มดอกจากในหมักข้อ
อ๋อ
โอ้
สุดยอดพี่น้อง
กินต่อไปเนี่ย
มันละเท่เดี๋ยวเอาขอใจหูข่อยบัดเนี่ย เออ
มันยังไง
เหยียบตีนกูห้าภาคมึงไง
เอามามันเจ็บหูมาบ่
บ่ตัวเหยียบตีนข่อย
โอ้ย เด้อ ไปจีบสาวบ่ไป
เท่ก็ได้ตะกี้ ฟาดบาดพยังไงไตข่อยตัวเงื่อน
เป็นยังพี่
มึงเจาะหูหาพ่อมึงข่อยว่าเจาะจะได้ไม่บักข้อตีว่าซั่นไอ้มึงเตะกูขึ้นแล้ววะ
ไอ้กล้าเตะบ่บัด
ว่าเตะแล้ว
บ่
ข่อยตัวซ้ำหินแล้วตัวบักเงเนาะ
โอ้ตะกี้
เตะกับฟองดงหมดแล้วมันเด็กนึงน้ำมันไขมันเอาไหล เมื่อวานเนี่ยจัดพอกระทรวงแล้ว
ครับว่า
พ่อเจ้าซะมาอ้วนว่าซั่นว่าโคตรแม่งเลยบ่ถ้ามึงจะเบิ่งจะมึงจอยแล้ววะ
แล้วสวนกลับมา
สวนกลับมา
โอ้จะมึงจอย
มึงไปเล่าหาผู้สาวมาฝากกูบ่เพิ่นว่า
โอ้เอา
โอ้ยบ่มีดอกว่าไปเอาเองแล้ววะ เท่ว่าพี่น้อง
ได้
เท่ไหม ดูครับ
อืมอืมมีกระติงหูอีก
ฝั่งซ้ายครับ แต่ก่อนตีคิ้วของตีคิ้วผมเห็นดิ
ครับ
ตีคิ้วมันขึ้นใช่ไหมขึ้นครับพี่น้องครับสังเกตครับ
โอ้จริงขึ้นพร้อมกัน
ผมตีคิ้วก่อนมันขึ้น
อืม
บัดนี้ตีขึ้นเอ้ามันก็ขึ้นบัดเห็นมูตีคิ้วค่ายขวาซ้ายได้
เออ เฮ็ดยัง
เทคนิคไม่ยากเลยอาจารย์ป่อง
ครับครับครับ
คุณไปส่องกระจกดูนะเมื่อกระจกเราเป็นเจ้าของตีคิ้วเจ้าตีเลย ขานี้ขึ้นสูงกว่าเจ้าเล่นขานั้นเลย
โอ้
เรียกขึ้นปุ๊บมันมันของไข่ข้างขวาขึ้นสูงกว่าเนาะ
อืม
เขาก็เลยจับเลย รับตาลง
โอ้แบบรับตาหน่อย
รับตาหน่อยลง
โอ้
ปุ๊บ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 เฮ็ดไปเฮ็ดมาเราแยกจิตประสาทสัมผัสได้
ครับ
มันได้แล้วป่ะพี่น้องมันเกิด
โอ้
ใช่ป่ะนี่ ซ้ายขวาซ้ายว่าดังก็ได้
คือดมกินนี่เนาะ ดังคือดมดมกินอย่างคืออยากอย่าง
ดีดี
ฮะ
แห้ง
บ่คือ
สำหรับมื้อนี้คงสีอำลาพาจากแฟนคลับแค่เพียงนี้พี่น้องครับมันมืดแล้วเพราะว่ามันอุ้ยมาแล้วมันสิได้
มันมาแล้วติ
เบี้ย เบี้ย
อ่า
มื้อหน้าเดี๋ยว
หมดจิ
มื้อไหนสิปิดเทอมพ่อพาไปเที่ยวแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ถามหาเจ้า
เออ
มันข้าวโรงเรียนจริงละโอเคพี่น้องครับพ่อเมื่อไหร่อยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับผมไปใส่ดีมึงจะได้ไปใส่
มามาแล้วไป
มันไปแล้ว
เอาของอายมาได้ยัง
ผมข่อยบ่ท่านแล้วข่อยขี่อยู่ในรถ
โอ้ย
ขี่นี่เลยข่อยบ่ลงหนีดอก
รับรอง
เดี๋ยวแพมเพิร์ไม่ข่อยรถมันออกแล้วออกบ่ท่านลูกบ่ท่านดอก
ได้ซักกางเกงไหมหมดเนี่ย
ขอบคุณน้ำปลาร้าน้องสาวผมสาวพินที่เพจน้ำปลาร้าสาวพินนะเจ๊จะบอกให้
จับ
ขอบคุณวานอนวอเตอร์นำ
โอ้
พี่ชายของเรา
ครับ
อาจารย์
ครับ
จบ
ต้องพ่ออายประกล้าลูกเนาะผมหูเลย
จบไปเอาส่งในมาให้ไหมก็ผ่าขมามาให้เด้อ
โอ้อายเขา
ออกกันได้ครับ
ออกละ
ออกแล้ว
นั่งขาอยู่เด้อสัน
เฮ้ย
จะไปเอามาให้ ไปเอาผ้าขาวมามาให้เด้อ
อ่ะโอ้ปวดมึงสบายพี่น้องครับสบายดีเจ้า อ้วนอ้วน ออกอีก
ออกอีกแล้ว
แห้งไอ
จัดปองเอามาเร็วๆแม่ออกเรา
แห้งไอแห้ง โอ้ยมาข้าวปวดมึงกันจังเลยเว้ย เร็วๆหน่อยนะ ขี่หูมึงจะขี่กวกปะ โอ้ย แตกก็บอกก็ได้กินหลายหลายจะมาแตกก็บอกว่าไหวโอ้ยหนักไอ้ โอ้ยหนัก อ้าวบ่ว่าไงบอกมือกล้องนี่ก็ได้